แจ็คสันหวังสร้างประวัติศาสตร์ซุปตาร์คนแรกประเดิมปกนิตยสาร Billboard China ช่วงนี้ดังแบบเอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่จริงๆสำหรับนักร้องดังวัย 28 ปี หนึ่งในสมาชิกบอยแบนด์วง GOT7 อย่างแจ็คสันหวัง เป็นแรปเปอร์นักร้องนักแต่งเพลงและนักเต้นชาวฮ่องกง โดยเป็นสมาชิก GOT7 และได้ก่อตั้งบริษัทของตนเองชื่อทีมหวังสำหรับแจ็คสันหวังหรือที่แฟนๆคลับชาวไทยเรียกว่าพี่แจ็ค โดยล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ไปถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสาร Billboard China นิตยสารบิลบอร์ดเวอร์ชันจีน ที่เพิ่งจะมีการเปิดตัวกันไปหมาดๆ ซึ่งงานนี้ก็เลยทำให้ทางด้านของนักร้องหนุ่มชื่อดังได้รับการบันทึกว่าเป็นศิลปินคนแรกที่ได้ขึ้นปกนิตยสารเล่มนี้เลยทีเดียว หลังจากที่ทางนิตยสารบิลบอร์ดจีนได้ปล่อยภาพออกมาให้ได้เห็นกันนั้น บอกเลยว่าเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนคลับได้เป็นจำนวนมาก จนโพสต์ในอินสตาแกรมมียอดการกดไลค์ทะลุแสนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าสุดยอดมากจริงๆ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ